ฝันว่าขับรถชน คำทำนายฝัน ช่วงนี้จะมีคนคอยสร้างปัญหาให้คุณตลอด ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจจนอาจจะเสียสุขภาพจิต คนรอบข้างจะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีมีโชคในทุกๆด้าน ด้านการงาน การเงิน ระยะนี้คุณจะมีดวงเรื่องการเก็งกำไรไม่ว่าจะทองคำหรือหุ้นจะได้ผลตอบแทนสูงใครที่กำลังหางานทำ ช่วงนี้คุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษจะมีคนเรียกไปสัมภาษณ์งานหลายที่ และจะได้งานในเร็วๆนี้ ด้านความรัก ระวังเพราะความใจร้อนพูดไม่คิดของคุณทำให้คนรักของคุณนั้นตีจากไป คนโสดช่วงนี้ทำอะไรก็จะดูดีเป็นที่รักใคร่ของใครๆ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะพบปะคนที่ถูกใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความปรารถนาดีจาก TheZ ทำนายฝัน Official หากเมตตา โปรดกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ